เมื่อพูดถึงความขาว สาวๆหลายคนคงอยากโชว์ผิวหน้าสด อวดความกระจ่างใสไร้ริ้วรอยและความหมองคล้ำ อีกทั้งความเปล่งปลั่งนวลเนียนสุขภาพผิวดี แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ การจะได้ผิวพรรณดีมีออร่าขนาดนั้น มันต้องอาศัยเทคนิคสักเล็กน้อยค่ะ บางคนผิวสวย ผิวขาวกระจ่างใส เพราะพันธุกรรมดีเป็นต้นทุน แต่บางคนก็อาจจะได้มาจากการปรับเปลี่ยนด้วยเทคโนโลยี หรือความก้าวหน้าของนวัตกรรมด้านผิวพรรณที่พัฒนารุดหน้าไปไม่หยุดยั้ง วันนี้เราจะมาช่วยให้สาวๆ ได้มีผิวขาว ผิวสวยอย่างปลอดภัย เพียงให้เวลากับตัวเอง สักสัปดาห์ละ สองสาม ครั้ง ครั้งละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที คุณก็จะมีผิวกระจ่างใส โชว์หน้าสดไปอวดใครๆได้แล้วล่ะค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์นะคะกับรายการครบเครื่องเรื่องสุขภาพค่ะรายการที่นำเอาสาระความรู้เกี่ยวกับความสวยความงามรวมทั้งสุขภาพของคุณผู้ชมนะคะส่งตรงคุณผู้ชมถึงที่บ้านเลยค่ะวันนี้นะคะดิฉันจะชวนคุณผู้ชมมาคุยกันถึงเรื่องที่เรียกว่าสาวๆค่อนประเทศเนี่ยอยากได้มากโดยเฉพาะดิฉันก็อยากได้นะคะก็คือผิวขาวกระจ่างใสนั่นเองอ่ะปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ความต้องการคุณผู้ชมปัญหามันอยู่ที่ว่ากว่ามันจะขาวกว่ามันจะใสเนี่ยมันใช้เวลาบางทีมันไม่ทันการนะคะวันนี้ค่ะดิฉันเลยเชิญกูรูผู้รู้เรื่องการเนรมิตผิวให้ขาวแบบทันตาเห็นมานั่งรอคุณผู้ชมอยู่ตรงนี้แล้วนะคะอาจารย์วิชาญเวชสุวรรณค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับคุณมด
อาจารย์ค่ะต้องขออนุญาตให้อาจารย์นิยาม
อ่าฮะ
นิยามคำว่าขาวกระจ่างใสให้พวกเราฟังหน่อยเออว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง
อ่าฮะ คือจริงๆแล้วความขาวกระจ่างใสเนี่ยต้องแบ่งออกเป็นสองอย่าง
ค่ะ
คือบางคนเนี่ยผิวขาวก็จริงแต่ว่าไม่ได้กระจ่างใสนะ
อืม เนื้อเนื้อสีขาว
อ่าเป็นคนผิวสีขาว
ผิวขาวแต่ว่าไม่ได้มีความ
ขาดความกระจ่างใส
เขาเรียกไม่มีออร่าเออค่ะ
ถูกฮะ ก็คือผิวขาวแต่ว่าสุขภาพผิวไม่ดี
อ่า
มันมันจะมันจะไม่สะท้อนความเป็นออร่าออกมาจากผิวก็เหมือนกับขาวขาวด้านๆซีดๆ
ค่ะ ซี ดๆอ่านางป่วยอย่างนี้เออ
อะไรอย่างเงี้ยฮะแห้งๆแล้งๆดูไม่เปล่งปลั่งไม่ชุ่มชื้น
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าผิวที่ที่ขาวกระจ่างใสเนี่ยคือผิวที่สะท้อนความสุขภาพดีออกมา
อืม
มีความชุ่มชื้นมีความยืดหยุ่นมีความมีสปริงแล้วก็ดูเปล่งปลั่งแล้วก็น่าสัมผัสด้วย
อืม เออไม่ใช่แค่เรื่องสีอย่างเดียวคุณผู้ชมเป็นเรื่องของคุณคุณสมบัติคุณภาพ
ใช่ๆๆโดยรวมซึ่งสามารถสังเกตได้จากทั้งสายตา
คุณภาพของผิว อ่า ค่ะ
ซึ่งซึ่งผิวขาวกระจ่างใสจะต้องเปล่งปลั่งออกมาสะท้อนความมีเสน่ห์ออกมาจากการเห็นด้วยตา
อืม เออค่ะ
แล้วเมื่อสัมผัสก็รู้สึกได้อีกเช่นกันว่า
อืม
สัมผัสแล้วโอ้มันเรียบเนียน
มันนุ่ม
ชุ่มชื้น
อืม
แล้วก็น่าลูบไล้มันดูเป็นเสน่ห์มากๆนะครับ
เออ ค่ะอาจารย์คะคราวนี้ผู้หญิงอย่างบ้านเราเอเชียอย่างเงี้ย
ครับ
โดยเฉพาะอย่างบ้านเราไทย พม่ากัมพูชาอะไรเงี้ย
อากาศร้อน
แล้วมันไม่ได้ขาวเหมือนเกาหลีไม่ได้ขาวเหมือนญี่ปุ่นนะอาจารย์
ๆอา เป็นผิวสองสีมากส่วนใหญ่
เราจะสามารถทำให้เราเนี่ยมีผิวที่ขาวกระจ่างใสได้หรอ
ก็ได้หลายวิธีนะครับ
เออ
สามารถได้ทั้งกิน
ค่ะ
ทา
กินทา อืม
อะฮะ สครับ
ค่ะ สครับ
บำรุง
อืม ได้หลายอย่าง
ต่าง ได้หลายอย่างเลย
เออเขาบอกว่าบำรุงด้วยครีมเนี่ยมันก็ดีอาจารย์แต่บางคนก็บอกว่ามันมีการบำรุงพิเศษ
ครับ อา ใช่ๆๆ
คำว่าบำรุงพิเศษเนี่ยมันคือหมวดหมวดไหนอาจารย์
อ่า การบำรุงพิเศษเป็นเป็นลักษณะของการปรนนิบัติ
ค่ะ
พี่ใช้คำว่าปรนนิบัติผิว แต่ว่าการบำรุงผิวก็คือใช้ในชีวิตประจำวัน
ค่ะ ครีมบำรุงที่เราทาตอนเช้าตอนก่อนนอนกันหนงกันแดดเนี่ยเป็นครีมบำรุงปัจจุบันแบบปกติ
ใช่ ใช่ แต่สิ่งที่จะทำให้เห็นผลได้รวดเร็ว
อ่า
ที่จะทำให้ผิวเนี่ยเปล่งประกายออรา หรือดูมีสุขภาพดีกระจ่างใสออกมาได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะให้ได้รวดเร็วและว่องไวทันใจ
ทันใจใช่
อา หรือเร็วกว่าเดิมก็ต้องใช้การปรนนิบัติผิวพิเศษครับ
ค่ะ คืออะไร
อา เช่น
อืม
สครับ
สครับ สครับเนี่ยคือเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นการเหมือนกับผลัด
ใช่ ผลัดเซลล์ผิว
ผลัดออก มันช่วยในเรื่องขาวได้ยังไงคะอาจารย์
อาใช่ครับ ปกติแล้วเซลล์ผิวของคนเราเนี่ยมันจะต้องมี dead cell หรือเสื่อมสภาพเนี่ยผลัดออกไปตามกระบวนการผลัดเซลล์ตามธรรมชาติ
ค่ะ
ซึ่งจะประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบแปดถึงสามสิบ วัน
อืม เดือนหนึ่งประมาณ
อา เดือนหนึ่ง แต่ว่าพอเริ่มอายุมากขึ้นสัก ยี่สิบ กว่าเนี่ย กระบวนการการผลัดเซลล์ตามธรรมชาติมันเริ่มเสื่อมแล้ว
ไม่ผลัดอ๋อ
มันไม่ผลัดออกไป อย่างเงี้ยมันก็ มันก็จะเริ่มการสะสมอยู่บนบนผิวทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายด้วย
หมักหมมอยู่ อืม เออค่ะ
เพราะฉะนั้นการอาบน้ำในชีวิตประจำวันอย่างเดียวมันไม่ออกไปไง
มันไม่พอ
มันไม่พอ
บางคนอาบน้ำเร็วมาก <chuckles>
ใช่ทีนี้มันก็เลยจะส่งผลว่า พอ พอผิวมันเริ่มมีการสะสมนานขึ้นจากนา
ค่ะ
เป็นเดือน เป็นปีหลาย
ค่ะ
ๆ ปีมันก็หนาขึ้น
อืม
ทีนี้มันไม่ได้เป็นผิวที่หนาขึ้นที่เป็นผิวที่สมบูรณ์หรือผิวอ่อนเยาว์แต่เป็นผิวที่ตายแล้วและเสื่อม
อื ม เหมือนขยะทับถมอยู่บนตัว
ถูก มันก็จะทำให้หนาหยาบกร้าน แล้วก็เหี่ยวย่น แล้วก็หมองคล้ำ
อาจารย์คะ โดยปกติเนี่ยมดใช้ครีมบำรุงทุกวัน
ครับ อะฮะ
คราวนี้ถ้าเกิดเราอยากจะแบบเพิ่มให้มันเข้มข้นเป็นการดูแลผิวแบบพิเศษเรามักจะเลือกที่เป็นแบบมาสก์
อา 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 ใช่
เออ อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไมมาสก์มันถึงได้ดี
อะฮะ
ในแง่ของการแบบเขาเรียกว่าอะไรเข้มข้นหรือรวดเร็วอาจารย์
อะฮะ มาสก์เนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันเป็นขั้นตอนในการปรนนิบัติผิวพิเศษประจำสัปดาห์เพราะฉะนั้น
อื ม
ด้วย ด้วยสารสำคัญที่เขาจะใส่เข้าไปเนี่ย
ค่ะ
จึงใส่เข้าไปอย่างเข้มข้น
อ๋อ
อ่า จึงให้ผลลัพธ์ในการที่จะฟื้นฟูหรือให้วัตถุประ
ค่ะ
หรือให้ผลของการ สิ่งที่เราต้องการ สมมุติว่าถ้าเราต้องการที่จะมาสก์ให้หน้าขาวกระจ่างใส
อืม
เขาก็จะใส่สารประเภทนั้น ๆ น่ะใส่เข้าไปอย่างอย่างเข้มข้น concentrate เข้าไปเลย
อ๋อ อืม
เพราะว่า และอีกอย่างก็คือมัน มัน มันถูกบังคับเอาไว้ด้วยแผ่นมาสก์
อืม
ซึ่งมันจะซึมอยู่ในเนี้ย แล้วมันจะค่อย
อืมผละเข้ามา
ๆ ซึมเข้าไปในผิวและใช้เวลานาน
อ๋อ อื
เพราะฉะนั้นผิวแต่ว่าปะ
ม
ครีมปกติเนี่ยบำรุงผิวเนี่ยมันก็ซึมเข้าไป
ค่ะ
แล้วบางทีเรานอนมันก็ไปกับ
หมอนเหมินอา
ที่นงที่อะไรไป ไปบ้าง อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ น แต่ว่าในขณะที่เราใช้มาสก์เนี่ยครับมันเป็นแผ่นมาสก์อยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ
มันผิวจะค่อย ๆ ดูดซึมเข้าไปทีละน้อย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 
มันจะเหมือนกับบังคับให้เราดูดซึมเข้าไปอืม
อา ใช่ซึ่งเป็นสิบถึงสิบห้า นาที เพราะฉะนั้นผิวจะได้รับสารตรงนั้นเนี่ยเต็มที่
อ๋อ
ดูดเข้าไปจนหมด
อืม
จนหมดแผ่นเลย
เรียกได้ว่าถ้าเกิดสาวๆที่เราคุยกันตอนต้นว่าสาวๆบ้านเราอยากขาวทุกคน
อา ครับ
ถ้าเกิดอยากจะเนรมิตความขาวให้ได้ดั่งใจเนี่ยมาร์คเป็นตัวเลือกที่ดี
ๆครับ มากๆ ต้องบอกเลยว่าเป็นวิธีที่สะดวกที่สุด
เออ
และทุกคนทำเองได้ที่บ้าน
ค่ะ คราวนี้มาร์คมันมีหลายแบบอาจารย์
อะฮะ
มันมีทั้งแบบแผ่นแบบกระปุกแบบโคลนแบบครีมเยอะมากเลยอ่ะเราเลือกยังไงดีคะ
ๆอา อา ใช่ ๆๆ ก็ขึ้นอยู่กับว่าความสะดวก หรือไลฟ์สไตล์หรือวิถีชีวิตของ
อื ม
ของเรา
ค่ะ
กับสิ่งที่เราต้องการที่จะได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เราต้องคำนึงถึงตรงนั้น
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนที่เร่งรีบ รีบด่วน
อืม
และไม่มีเวลาในการที่จะทำมาสก์หน้ามากนัก
ค่ะ
ก็ขอแนะนำให้ใช้มาสก์แบบชนิดแผ่น เพราะว่าถ้าเกิดเป็นมาสก์ชนิดอื่น
อืม
เช่น เป็นครีมที่จะต้องเอามามาสก์เหมือนกับโคลน
ค่ะ
หรือพอกเอาไว้หนา ๆ เนี่ยมันต้องไปล้างออกอีกไง
ค่ะ อ๋อ
อา แต่ว่ามาสก์ชนิดที่เป็นแผ่นผ้าเนี่ย มันไม่ต้องไปล้างออก
แปะได้เลย
แปะได้เลย ก็คือพอ
เออ
พอได้เวลาที่เขากำหนดออกมาเสร็จแล้วเราก็ดึงออกไปได้เลยแล้วเราบำรุง
ค่ะ แค่นั้นเอง
จะบำรุงอะไรตามก็ใช้บำรุงตามลงไปปกติ ก็คือส
อ๋อ
จบ แล้วระหว่างที่เราใช้มาสก์แผ่นอันเนี้ย
เออ
เราก็สามารถทำงานอะไรได
ทำอย่างอื่นได้อีก
้
เออ
ใช่ ไม่ได้เสียเวลารบกวนอะไรในชีวิตประจำวันเลย
ค่ะ อาจารย์คะมาร์คแผ่นเนี่ยเขามีหลักเกณฑ์ในการเลือกตามสภาพผิวเหมือนครีมบำรุงไหม เช่นครีมบำรุงเราต้องเลือกไง อันนี้หน้ามันต้องใช้โลชั่น อันนู้นอันนี้มาร์คมันมีไหมคะ
อา เท่า เท่าที่พี่สังเกตดูมาสก์ส่วนใหญ่เนี่ยเกือบจะทั่วโลกเลยเนี่ยเขามักจะทำให้เนื้อของมันเนี่ยค่อนข้างจะใส
อืม ค่ะ
บาง ๆ แล้วก็ไม่เข้มข้น แล้วไม่ทิ้งความมันหรือเหนอะหนะบนหน้า
อืม
เพื่อให้คนทุกสภาพผิวสามารถใช้ได้หมด
ค่ะ อ
ไม่ว่าจะเป็นมาสก์เพื่อลดริ้วรอยโดยการเติมคอลลาเจนหรือว่าจะ
ืม เออมันมีหลายสูตรอีกเออ
อา มันมีหลายสูตร แต่ว่าในเกือบทุกสูตรเนี่ย ส่วนใหญ่พอ พอมาสก์เสร็จแล้ว แล้วดึงมาสก์ออกเนี่ย จะไม่ทิ้งความเหนียวหรือมันให้รำคาญเพื่อให้คนทุกสภาพผิวสามารถใช้ได้
อืม ค่ะ อื
เพราะฉะนั้นการใช้
ม
ใช้ ใช้มาสก์ส่วนใหญ่เนี่ย เขาจะมักจะทำให้เนื้อมันใส
อา
แล้วซึมเข้าสู่ผิว
ได้ง่าย
ได้ง่าย
เออ
เพราะถ้าเกิดเป็นเนื้อที่ข้นปั๊บเนี่ย มันไม่สามารถ จ จะให้อยู่ในเนื้อผ้าได้
เออ มัน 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 มันจะหนาไปเนาะ
มันหนาไป
เออ
อา มันก็เข้าไปในเนื้อผ้าไม่ได้ จึงต้องทำให้เนื้อมันเหลวและใส
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะ เราควรมาร์กหน้าเนี่ย ความถี่เมื่อกี้อาจารย์บอกประจำสัปดาห์ หมายความว่าอาทิตย์ละครั้ง
อา ไม่ ถ้าจะให้ได้ผล
ค่ะ
อย่างรวดเร็วต่อเนื่องแล้วก็ดีเนี่ยจะต้อง
อืม
สองถึงสาม ครั้ง
เออ วันเว้นวัน
ต่อสัปดาห์ หรือวัน
คิดจำ จำง่ายๆ
อ่าวันเว้นวัน แต่ถ้าสมมุติว่ามีเวลาน้อยหน่อย
เออ
ขยันน้อยหน่อย ก็อย่างน้อยก็ขอให้ สอง
อืม
ก็ถือว่ามาตรฐานที่ที่คนทั่ว
ค่ะ
ๆ ไป หรือ ส เครื่องสำอางทั่ว ๆ ไปเขาเหมือนกัน ก็คืออย่างต่ำเดือน
อืม
สัปดาห์ละ สอง ครั้ง
อืม
ไม่ ไม่ใช้เวลาไม่นาน
อื ม
กว่าการทาบำรุงผิวที่เราเคยบำรุงผิวมาตลอดชีวิตอันยาวนานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
ถ้ามาเทียบกับผลของการมาสก์หน้าเป็นประจำ
อืม
สัปดาห์ละสองครั้งถึงสามครั้งเนี่ย
อืม
ภายในสองเดือนหรือสามเดือนเนี่ยเห็นผลรวดเร็วมากเลยนะ
อะแปลว่าถ้าเกิดคนไหนที่อยากจะอย่างเช่นแบบอย่างที่เมื่อตอนต้นมดบอกว่าบางคนอยากจะขาวกระจ่างใสแต่มันไม่ทันเช่นอาทิตย์หน้าจะมีงานแต่งงานแล้วเนี่ยอาจารย์
อะฮะ อา
หน้ายังดำอยู่เลย
อาใช่
ก็จัดการมาสก์ได้เลย
อาใช่ๆถ้าหากว่ารวดเร็วรวดเร็วแบบคือมีเวลาสั้นๆแบบเนี้ย
เออ ค่ะ
ก็สามครั้งต่อสัปดาห์ไปเลย
ทำได้เลย
อาหาใช่สะดวกแล้วก็รวดเร็วแล้วก็เห็นผลชัดเจนีมากโดยเฉพาะคนที่ต้องแต่งหน้าเนี่ยคนที่คนที่แต่งหน้าเป็นประจำอะแล้วคนที่เขาเคยมาสก์หน้าเนี่ยมด
เออ เห็นผลได้ด ค่ะ อืม
เขาจะรู้เลยว่าทุกครั้งที่เขามาสก์หน้าเขาจะแต่งหน้าได้สวยกว่าเดิม
เออเรียกว่าสภาพผิวหน้ามันดีขึ้น
อาใช่เพราะว่าผิวผิวมาสก์เนี่ยมันใส่สารที่ช่วยเข้มข้นแล้วมันมีน้ำเยอะ
นะคะ เข้มข้นมากๆอืม อา
เพราะฉะนั้นผิวได้ดูดซึมน้ำเข้าไปอย่างเต็มที่
ค่ะ
หลายซีซีเลยทีเดียวนะซึ่งปกติเนี่ยมันไม่ได้จากครีมบำรุงผิว
เออ ค่ะ
เพราะฉะนั้นผิวที่ดูดซึมน้ำจากมาสก์เข้าไปเนี่ยจะช่วยทำให้ผิวเนี่ยเปล่งปลั่ง
อืม
เรียบเนียนลื่นมีสปริงเวลาแต่งหน้าก็จะดูเปล่งประกาย
อื ม
สะท้อนออกมาได้อย่างได้อย่างชัดเจนมากเลยว่าผิวเรียบเนียนแล้วก็ริ้วรอยก็ลดลงและผิวดูสดใสมาก
เห็นชัดเจนเออ ค่ะ ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะความรู้เกี่ยวกับการบำรุงผิวหน้าให้สวยในพริบตาเดียวยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ
อะฮะ